สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน ผมก็จ่าไหวทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินก็จะนำพาพี่น้องมาที่ทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดิน วันนี้วันที่ 18 เดือนกันยายนนะครับพศ 2566 จ่าไหวก็จะบันทึกไว้เป็นความทรงจำนะครับ อีกเช่นเคย สำหรับวันนี้มีนะครับ บัณฑิตนะครับสองท่านก็มาเยี่ยมทุ่งนาพาฝันอีกเช่นเคย ผมก็อยากจะนะครับ นำนะครับความรู้หรือปรัชญาของท่าน ออกไปสู่สื่อภายนอกนะครับ โดยใช้ คลิปเรียวใช้ YouTube นะครับ เพื่อที่จะสืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ ท่านอาจารย์มหาแดงครับผม
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ อาจารย์มหาแดง แล้วก็ท่านอาจารย์ปอครับผม
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ปอก็วันนี้ก็มาเยี่ยมแล้วสองท่านนี้คือ เป็นบัณฑิตนะครับ ผู้รู้ผู้มีความรู้นะครับ แล้วก็เป็นคนที่คลั่งไคล้และก็หลงไหลในเศรษฐกิจพอเพียง หรือว่าเป็นผู้ที่จะสืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อนะครับ แล้วจ่าไหวก็จะเอาไปเป็นสื่อ เป็นศูนย์รวม อาจารย์วันนี้มีหัวข้ออะไรที่จะมานะครับ ฝากฝังพี่น้องนะครับ อาจารย์หัวข้ออะไรดีวันนี้
วันนี้ก็ได้หัวข้อนะครับเรื่องบำนาญ ข้าราชการกับบำนาญชาวนานะครับ มาเสวนานะครับ
บำนาญข้าราชการกับบำนาญชาวนาวันเราจะมาเสวนาเรื่องนะครับบำนาญข้าราชการ กับบำนาญชาวนา
ครับผม
แตกต่างกันอย่างไรใช่ไหมอาจารย์หรือว่าไง
อ๋อใช่ครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับในวันนี้ก็
ครับผมโอ้
จะได้มาเสวนานะครับในเรื่องบำนาญข้าราชการกับบำนาญชาวนานะครับ
ครับเดี๋ยวอาจารย์พี่น้องFC ท่านที่ติดตามเชิญฟังท่านอาจารย์มหาแดงครับบัณฑิตผู้รู้วันนี้จะเอาสิ่งดีๆมาฝากเดี๋ยวเราฟังครับผม
ก็ วันนี้ก็ บรรยากาศโอ้เป็นธรรมชาติมากพี่จ่านะครับ
ครับ
ฝนกำลังตกนะครับ ฟ้ากำลังร้องนิดๆนะครับ โอ้ถือว่าได้บรรยากาศในเรื่องรูปแบบการทำเกษตรเลยนะครับ
ครับครับครับใช่ครับใช่ครับโอ้โหครับพี่น้อง
โอ้ หน้าฝนก็จะสบายในเรื่องไม่ต้องรดน้ำต้นไม้โอ้
โอ้ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
นะครับดีมากเลยนะครับก็
ครับครับ
ถ้าปลูกต้นไม้ถ้าปลูกหน้านี้นะครับ เราก็จะเบาแรงไปเยอะนะครับ
ครับ
ในการที่ จะต้องรดน้ำต้นไม้นะครับ วันนี้หัวข้อเสวนาคือ
ครับผม
บำนาญข้าราชการกับบำนาญชาวนานะครับ เรา ที่จะมาพูดเรื่องนี้เพราะว่ามันเกี่ยวโยงกับเรื่อง เกษตรด้วยนะครับ พี่จ่าปกติถ้าเราต้องการความมั่นคงในชีวิตในการที่เราดำรงชีวิตอยู่เนี่ย
ครับ
เราก็ต้องสร้าง ในสิ่งที่เป็นความมั่นคงนะครับ
ครับครับ
ถ้าพูดในเรื่องบำนาญนะครับบำนาญหมายถึงว่า
ครับบำนาญ
เราจะได้รับเหมือนกับเราทำข้าราชการนะพี่จ๋า
ครับ
อยู่ในเกณฑ์เขาคือต้องรับราชการ 25 ปีขึ้นไป
ถูกต้องครับถูกต้องครับครับผม
ครับ ถึงจะมีสิทธิ์ในการได้รับบำนาญนะครับครับ
ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับบำนาญบำนาญก็คือเงินเนี้ยทางรัฐบาลก็จะจ่ายให้เราทุกเดือน
บำนาญครับ ครับผมครับ
จนกระทั่ง เสียชีวิตนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ก็เราก็จะใช้ในการเลี้ยงชีพ
เลี้ยงชีพครับอืม
เนี่ยนะครับ สังเกตนะครับตั้งแต่ปู่ย่าตายายเลยหรือว่า ชาวอีสานเราหรือ หลายๆคนนะครับในประเทศไทยนะครับหรือโลกใบนี้นะครับ
อืม
การทำงานของเรามัน เขาเรียกว่า ถ้าเราสูงวัยไปเรื่อยๆเราการทำงานเรา มันเขาเรียกว่าลดน้อยถอยลงแล้วก็
ครับครับครับ
จะทำไม่ได้นะพี่จ๋า
ครับอายุเยอะก็คือทำงานไม่ได้
ไม่ได้ก็คือ 60 ปีนี่ถ้าอยู่ในระบบราชการก็คือเกษียณอายุ
ครับ อ่า เกษียณอายุ
เกษียณอายุ
ครับผม
เกษียณอายุก็คือ ถ้าเรายังไม่เกษียณหรือคือเราสามารถทำงานแล้วก็ มีรายได้ในการที่จะเลี้ยงชีพได้ใช่ไหมพี่จ๋า
ครับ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 ใช่ครับ
เลี้ยงชีพได้แต่ถ้าข้าราชการมีบำนาญเนี่ยถึงว่าเราจะเกษียณแล้วแต่เราก็จะได้บำนาญในการเลี้ยงชีพ
เลี้ยงชีพครับ
โอ้ก็ถือว่าใช้ชีวิตก็ไม่ฝืดเคืองก็ไม่ลำบาก
เป็น ครับ
เพราะว่าชีวิตในบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราต้องใช้ตังค์นะพี่จ๋า
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับ
ถ้าอายุ60แล้ว
อืม
60แล้ว ไม่มีแหล่งที่มารายได้ถ้าเราจะไปมองในรูปแบบเก่าเนาะชาวอีสานเราก็
ใช่
อยากจะให้ลูกเลี้ยง พอแก่ตัวไปแล้วหวังว่าลูกออกไปทำงานแล้วลูกจะเลี้ยง
ครับใช่ใช่แต่เดี๋ยวนี้
แต่ ความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะลูก
ไม่ใช่อย่างนั้นครับไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะอะไรเพราะว่าลูกออกไปก็ต้องมีครอบครัวมีลูกมีเต้า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไม่พอที่จะมีตังมาจุนเจือครอบครัว
เออ ถูกต้องครับเอาตัวเองก็ยังจะเอาไม่รอด
ตัวเองก็จะอาจจะเอาไม่รอดแล้วจะมาส่งพ่อส่งแม่ให้อีก
<laughs> ครับ อ่าครับใช่ใช่ใช่
ส่วนมากชาวอีสานเราจะหวังอย่างนั้นก็คือพอเลี้ยงลูกโตแล้วคิดว่าหวังว่าลูกเต้าจะมาเลี้ยงแต่ตามจริงมันมีน้อยมากนะพี่จ๋า
อืม ครับ มีน้อยมากครับหายากด้วยครับหายากด้วยครับ
มีน้อยมาก หายากมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปหวังแบบว่าอุ้ย เราอายุเยอะไปแล้วลูกจะเลี้ยงเพราะฉะนั้นเป็นความหวังที่เราฝากไว้กับคนอื่น
ฝากไว้คนอื่นครับ
มันไม่มั่นคงนะพี่จ๋า
ครับผม
สิ่งไหนที่เราเอาความหวังไปฝากไว้ให้กับคนอื่นนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มั่นคง
ถูกต้องครับถูกต้อง
ถ้าเขาไม่ให้ปั๊บแล้วเราจะอยู่ได้ไหมล่ะพี่จ๋า
ไม่ได้ครับไม่ได้ตายครับ
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมจึงชอบคำหนึ่งเนี่ย ผมเรียนบาลีเนาะพระพุทธเจ้าว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ
ครับ อัตตหิอัตโนนะตัว
ตนแลเป็นที่พึ่งของตน
ที่ ครับผมตนแล้วที่ตน
เพราะฉะนั้นคนอื่นเขาจะเป็นที่พึ่งของเราได้ไหมนั่นเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนครับ
อ๋อส่วนมากจะพึ่งไม่ได้
ครับผมใช่ใช่
โอ้บางคนมีลูก5 คนโอ้คิดว่าลูกคงจะเลี้ยงโอ้บางครั้ง 5 คนไม่ได้เลี้ยงสักคน
ครับผม ครับครับครับ
แม่
อ่า
เป็นฝ่ายเลี้ยงลูกอีก
ถูกต้องครับถูกต้อง
เพราะว่าลูกออกไปมีครอบครัวหรือโตแล้วบางครั้งก็เงินไม่พอใช้
ครับ อ่า ครับครับ
แม่ครับพ่อครับส่งตังมาให้หน่อยตังไม่พอใช้
ครับใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น เราก็เลยมาเสวนาว่า บำนาญข้าราชการกับบำนาญประชาชนนะครับ ครับผมก็วัน
มันต่างกันยังไงแต่ไงอาจารย์
ก็พูดตามจริงก็ราชการถ้าเรารับราชการตามจริงเราจะขอเป็นบำเหน็จก็ได้ใช่ไหมพี่จ๋า
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เราได้คือเราได้เงินก้อนเดียวแล้ว
ก้อนเดียว
เราก็จะไม่ได้อีกนะ
หมดเลยครับ
ถ้าเราไปบริหารจัดการหรือเอาไปทำลงทุนขาดทุน
ครับ ไม่ถูกต้อง ขาดทุนครับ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 
จบเลยนะ ไม่มีรายได้ที่จะเลี้ยงตัว
ครับนี่คือบำนาญราชการ ต่อไปนะครับบำนาญ
บำนาญประชาชน
ประชาชนพี่น้อง
หรือบำนาญชาวนา
บำนาญชาวนาเอาฟังบำนาญชาวนาฟัง
ปกติไม่มีนะพี่จ่า
ครับไม่มี
ไม่มีประชาชนตาสีตาสาไม่ได้รับราชการนะครับไม่ได้รับราชการเนี้ยบำนาญไม่
มัน ไม่มีครับไม่มี
มีแต่วันนี้ เราทำยังไงเราจะให้มันมี โอ้นี่แหละ
นี่แหละครับจุดหมายหลักเลยฟังใกล้ๆครับทำยังไงเราจะได้มีบำนาญนะครับ
นี่แหละคือเป็นหัวข้อหลักก็คือบำนาญชาวนาหรือบำนาญเกษตรกรหรือบำนา
ครับ บำนาญชาวนาครับบำนาญชาวนา
ญชาวนาหรือบำนาญเกษตรกรไม่มี
ครับ
แต่เราจะทำให้มันมีเนี่ยมันมีวิธี
ครับนี่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเสวนาในเรื่องเพื่ออะไรที่จะเพื่อความมั่นคง
ครับ เพื่อความมั่นคงในชีวิต
ถ้าชาวนาเราไม่ได้ทำราชการแล้วไม่มีบำนาญแบบราชการเนี่ยแล้วเราจะไม่มีความมั่นคงนะ
ครับใช่ใช่ครับ
แก่ตัวไปแล้วไม่มีตังค์ใช้ไม่มีตังค์เสียค่าฟอกค่าไฟเขามาตัด
ครับ
ไม่มีตังค์ในการที่จะบางครั้งก็ ซื้ออาหารอะไรต่างๆนี่ใช่ไหม
จะไปหวังเรื่องพึ่งลูกนี่ไม่ได้นะ
โอ้ไม่ได้พี่จ๋า
ครับ
100 จะมีสักคนหนึ่งไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่
ที่ลูกเนี่ยจะเลี้ยงแม่ตลอดชีวิต
อ่า
เพราะอะไรเพราะว่าลูกก็ บางครั้งก็ต้องไปดูแลครอบครัวไปดูแลลูกส่งเสียลูกบางครั้งลูกก็ยังเลี้ยงตัวเองไม่รอด
เลี้ยงไม่รอดอีกครับใช่ไหมอาจารย์ครับใช่ครับ
ใช่ครับเลี้ยงตัวเองไม่รอดเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ย
ใช่ครับอาจารย์ครับ เห็นไหม
คิดว่าน่าจะ 70-80% นะครับ
ครับ
ประชากรไทยหรือประชาชนไทยอยู่ในฐานะที่
อ่ะ
แบบว่าไม่มีตังพอในการที่จะเหลือเก็บ
ครับผมเอาทีนี้เข้าสู่บำนาญนะครับประชาชน
เพื่อความมั่นคง บำนาญประชาชนหรือบำนา
บำนาญประชาชนครับพี่น้อง
ญชาวนา
ฟังครับทำไงเราถึงจะมีบำนาญประชาชนนะครับฟัง
เราจะมีเราก็ ต้องทำนะพี่จ๋าทำเอง
ทำยังไงอาจารย์ทำยังไง
ทำช่วงที่เรา ยังแข็งแรงอยู่
ทำช่วงที่แข็งแรงอยู่ทำยังไงทำอะไรครับนี่ผมไม่เข้าใจ
ปกติถ้าเราเริ่มได้เร็วเนี่ย บำนาญเราจะเยอะนะเช่นว่าพอ20 ปีปั๊บเนี่ย
ครับ
เราคิดเลยว่าเราจะทำมานานแล้ว
ครับ
บำนาญจริงๆก็คือเราฝังไว้ในต้นไม้
ฝังไว้ในต้นไม้
ต้นไม้เหมือนกับต้นพยุงนะครับที่จะแต่ก่อนผมไม่เชื่อนะเพราะว่าแต่ก่อนมันมีกฎหมายห้ามว่าห้ามตัดไม้หวงห้าม
นะครับ ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้กฎหมายเขาคลายล็อกแล้วถ้าต้นไม้
ขายล็อก
ถ้าปลูกในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยแล้วมีโฉนดหรือมีกรรมสิทธิ์เนี่ยสามารถที่จะ จำหน่ายได้ขายได้
จำหน่าได้ครับเดี๋ยวนี้เขาเปิดล็อกครับครับครับ
แต่ก่อนนี้ผมก็มีความเชื่อว่าเราจะไปขายที่ไหนแต่ตามจริงเนี่ย หลักๆแต่ก่อนไม่มีข้อมูลนะครับช่วงหลังเนี่ยมีญาติหรือคนที่รู้จักที่บ้านผมเองนะครับ
ครับครับ
ในศรีสะเกษนี่แหละครับ
ครับครับครับ
มีนายทุนมาซื้อต้นขยุงต้นเดียวพี่จ่า
เท่าไหร่
150,000 บาท
ต้นพยุงต้นเดียว150,000 บาทพี่น้อง
50,000 บาท 150,000 บาทถ้าผู้เฒ่าผู้แก่เราใช้ไม่เยอะพี่จ๋าเดือนละหมื่น
เดือน
ใช้ได้กี่เดือน
โอ้โหพี่น้อง 15 เดือน
15 เดือน ขายต้นขยุงต้นเดียวนะครับใช้เดือนละหมื่นนะครับมีบำนาญ
เดือนละหมื่น นี่คือบำนาญใช่ไหม
มีบำนาญ15 เดือนเอา
โอ้โห
ใช่ไหมพี่จ๋า
พี่น้องครับใช่ใช่ใช่
ถ้าเราปลูกขยุง100 ต้น
100 ต้น
โอ้มันจะมี
ต้นละ150,000เอาแค่ต้น
ต้นละ 150,000 บาท
100,000 เดียวต้นละ100,000 100 ต้นเอาแค่นั้นเองพอไม่ต้องคิดมาก
เท่าไหร่ไม่ต้องคิดมากนะพี่จ๋านี่ต้นเดียว150,000นะ
ครับ ครับผมไม่ต้องคิดมาก นี่คือบำนาญใช่ไหม
ครับบำนาญ
โอ้นี่แหละครับ
เราอายุปั๊บเกษียณปั๊บบางคนแข็งแรงหน่อยอาจจะ80 ปี80 ปี80
ครับ
ปียังทำ อาชีพได้เหมือนปูตัง
ครับปูตัง
ปูตัง 80นี้ยังเผาถ่านยังทำคุกน้องนายังปลูกกล้วยได้
ครับครับครับ
โอ้นี่คือเราอาจจะยังไม่ใช้บำนาญ
ครับ
แต่ถ้าเริ่มแรงหมด
แรงหมด
เริ่มแก่แรงหมดลูกไม่ส่งตังมามันจำเป็นต้อง
ต้
มีบำนาญ
องมีบำนาญนี่คือบำนาญ
บำนาญโอ้วันนี้
พูดถึงบำนาญพี่น้อง
โอ้วันนี้ ช่วงนี้หมายถึงว่า81แล้วเริ่มทำไม่ไหว
ครับไม่ไหว
เอา
ขายต้นพยุง
ขยุงไปสักต้น
เอาพยุงไปสักต้น100,000 100,000เอาแสนเดียวพอ
150,000 เอาแสนเดียวเอาแสนเดียวเอา
ต้นละ 100,000ต้นละ100,000พอนี่คือบำนาญใช่ไหมอาจารย์
ใช่ผู้เฒ่าบ้านเราค่าครองชีพไม่สูงนะพี่จ๋า
ครับใช่ใช่
ใช้เดือนละหมื่น
เดือนโอ้โหมันเยอะเกินพูดใช้อะไร
ต้น ฮะ เยอะเกิน
แต่ว่ายังเยอะนะครับเดือนละหมื่น
เยอะแยะเดือนละหมื่น
เอาฮะ
พูดเท่าแถวบ้านนอกไม่ต้องใช้เงิน 5,000นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
2,000 3,000ก็ได้ครับ
5,000ใช่ไหมโอ้ใช้พี่จ่าไว้ว่าใช้5,000ก็พอ
ครับ ครับ โอ้5,000ก็พอผู้เท่า
100,000
ครับ
100,000ใช้เดือนละ 5,000ก็20
ขายต้นพยุง
เดือน
ครับ
20 เดือนนี้ถือว่า เอาตัดขยุงไปต้นเดียว
ต้นเดียว ต้นเดียวแค่แสนเดียวแสนเดียวอาจารย์ใช่ไหมอาจารย์ปอใช่ไหม
แสนเดียว
ใช่ครับ
นี่อาจารย์ปอเนี่ยอายุยังน้อยๆนะครับ
ยังน้อยครับนั่งฟัง
ตอนนี้กำลังจะทำบำนาญยังอาจารย์
ตอนนี้ยังครับตอนนี้กำลังวางแผนเพราะว่าเพิ่งเรียนจบมา
กำลังคิด อ๋อเลยจบ
แล้วก็ยังกำลัง เรียนรู้กับนี่แหละกับท่านคุณครูชาญแล้วก็
ท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็จ่าไหวครับทุ่งนาป่าฝันก็อาจารย์ปอก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับจะทำบำนาญ
ท่านจ่าไว้นะครับ ครับศึกษาเรียนรู้
นาน
ประชาชน
ชนบำนาญ
ครับบำนาญ
นะครับ
ประชาชน
ถึงแม้ว่าจะเป็นรับราชการก็ช่างแต่บำนาญประชาชนแกไม่เคยทิ้งอาจารย์ปอนะครับนี่แหละครับนี่แหละครับเครือข่ายของเรานะครับ
ประชาชน ครับ ไม่ทิ้งครับไม่ทิ้งแน่นอนครับ
นะครับผม
เรียกได้ว่าถ้าเสกต้นไม้ได้ผมจะเสกในที่ของผมแต่มันเสกไม่ได้มันก็ต้องมาเรียนรู้จากนักปราชญ์แล้วก็ผู้รู้ตรงนี้เลยครับ
ครับ ครับนะ ครับครับโอ้โหสุดยอดครับขอบคุณอาจารย์ปอเลยมากนะครับนี่ให้ความรู้นะครับ
โอ้ คุยแล้วสนุกนะพี่จ๋าเนาะวันนี้ มีสามคนมาเสวนาเพราะอะไร
ครับเสวนา
ไอ้สมัยเราแล้วพี่จ๋าเทคโนโลยีมันยังไม่มีมือถือก็มือถือไม่มีนะพี่จ๋า
ครับ ใช่ใช่ ครับใช่ใช่ใช่
ถ้ารู้อย่างนี้ผมปลูกตั้งแต่อายุผม15 ปีแล้วพี่จ๋า
ใช่ครับใช่ครับ
ป่านนี้ผมมีเงินหลายล้านแล้ว
เนาะ อืม
มีเงินรายล้านเลยนี่คือบำนาญประชาชนครับบำนาญประชาชนที่เรามาพูดเรามาเสวนาตอนนี้ก็นี่คือบำนาญประชาชน
ประชาชนนะครับ นี่ ประชาชน
ครับ
ครับ
นี่คือต้นไม้อย่างเดียวแต่ถ้าเราปลูกอย่างอื่น
ครับต้นไม้เดียว
เช่นต้นยางนา ไม่ต้องขอเยอะ
ครับ
ต้นยางนาปกติก็ประมาณสัก20 ปีนะครับ
ครับผม
ตัดขายได้ก็ตีไปต้นละ20,000
ต้นละ20,000 ไม่ต้องถึงแสน
ครับ ไม่ต้องถึงแสนนะครับ
ครับ
ต้นแดง10 ปีนะครับ ใช้ทำเสาสวยนะพี่จ่า
โอ้ โหต้นแดงต้นละ
แดง ต้นละ 5,000 หรือ
15,000หรือ10,000ก็พอ
5,000 ต้น10,000ก็พอ
โอ้โห
ต่อไปถ้าเราปลูกตอนนี้พี่จ่า
ครับ
มันไม่ใช่ต้นละหมื่นนะเพราะว่าตังค์มันจะเฟ้อไปเรื่อยๆ
อ่า ครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ขยุงเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วคนรู้จักผมญาติผมขายไป150,000
ต้นหนึ่งนะ
อีก30 ปีข้างหน้ามันจะไม่ใช่ต้นละ150,000นะพี่จ่า
ใช่ครับครับ
ผมว่าอย่างน้อยมันต้อง500,000
ครับพยุงต้นหนึ่ง150,000โว้
หลักแสนนะครับเนื้อดี
โอ้เกินจริงๆ
ทำไม
จริงไหมเนี่ยต้นละ
เรามาเสวนาทำไมขยุงมันแพง
โอ้โห ครับ
ที่ไปอ่านประวัติจริงๆว่าทำไม ต้นขยุงเนี่ยเศรษฐีกรุ๊ปเศรษฐีโดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ยครับ
ครับประเทศจีน
เขาชอบ
ชอบ
ถือว่าเป็นไม้มงคล
ครับ
ไม้มงคลแล้วมีประวัติศาสตร์บอกว่าพระราชวังต้องห้ามของประเทศจีนนี่ 2-3 พันกว่าปีเนี่ย เฟอร์นิเจอร์ทำด้วยไม้ขย
ไม้พยุง
สภาพยังดี
ครับ
ครับ
ยังใช้ได้ 2,000 ปี
2,000 ปี
ไม่ผุมอดไม่กิน
ครับ
<laughs> นี่แหละครับมันแพงเพราะอันนี้
นี่ก็เลยว่าที่มาที่ไปทำไมต้นขยุงถึงแพงเป็นไม้มงคล
ครับ โอ้ครับเป็นไม้มงคลครับครับ
เป็นไม้เนื้อสวย
ครับน้องสวย
เนื้อดีด้วยเนาะ
แล้วก็เศรษฐีนี่เขาต้องการ
ครับ
ไปเสริมบารมีใช่ไหมพี่จ่า
ครับผมใช่ใช่ใช่
ไปเสริมบารมีนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้ง เกษตรผสมผสานหรือพี่น้องบางครั้งเราเอ๊ะทำไมมันแพงมันแพงเพราะว่ามันเป็นที่ต้องการใช่ไหมพี่จ่า
ครับผมใช่ใช่ครับใช่
อะไรที่เป็นที่ต้องการมากๆนี่มันจะแพงมาก
มันจะแพงมันจะหาอะไรที่หายากๆเนี่ยมันจะแพง
จากมันแพง
ครับใช่
ครับพี่น้อง
อะไรแพงมากพี่จ่า
นี่แหละครับ
เพชรหรือว่าไข่มุกเนี่ยว่าอยากเพชรหรือไข่มุกแพงไหมครับโอ้เล็กนิดเดียว
โอ้โห มันหายากครับแต่มันแพง
มันหายาก
ครับนี่แหละครับ
เหมื อนที่มาพูดทมิตเอ๊ะมันเป็นไปได้หรือต้นขยุงต้นเดียวเนี่ย150,000มันเป็นไปแล้วครับ
150,000 เป็นไปแล้ว
แต่ก่อนผมก็ไม่เชื่อพี่จ่า
ผมไม่เชื่อเหรอ
ไปเห็นมากับตาไปสอบถาม
ผมก็ไม่เชื่อตอนนี้ผมก็ยังไม่เชื่อนะครับ
มากับตาว่าขายไปแล้ว150,000ต้นเดียว
ต้นเดียว150,000โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
เพราะฉะนั้น ผมเสียดายอยู่สมัยเรามันไม่มีเทคโนโลยีแล้วกฎหมายยังไม่ปลดล็อกใช่ไหมครับพี่จ๋าเราก็เลย
ครับครับครับ
ไม่สามารถไม่มีคนที่จะปลูกเพื่อเป็นบำนาญแล้วก็ยังไม่มีคนรู้
เดี๋ยว กี่ปีนะที่เขาขาย150,000ในต้นนี้กี่ปี
ปกติเขาว่าต้นพยุงจะสวยนี่ก็ต้อง30 ปีนะพี่จ๋า
30 ปีเดี๋ยวอาจารย์ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
30 ปี ตอนนี้25 ปีครับตอนนี้
25เอาอีก30 ปีอาจารย์จะเท่าไหร่วันนี้25 บวก
25
55
55
ประมาณสัก 55 50
55
55ยังไม่แก่เลยขายต้นพยุง 150,000ทำยังไงนี่ถ้าปลูกเป็นยังไง
ยังไม่แก่ปลูกได้
ถ้าปลูกตอนนี้ก็อายุสัก55 ก็คงมีเงินแสนนะครับก็
โอ้ไม่เยอะไม่เยอะ
โอ้โห
ผมเสียดายนะพี่จ๋า
พี่น้อง นะครับ
สมัยเรามันไม่มีเทคโนโลยีกฎหมายมันห้ามอยู่แล้วเราไม่รู้ไง
เนี่ย ใช่ อาจารย์ปอ25
25 ปี
ปลูกต้นพยุงตอนนี้
อายุ 55
อายุ 55 ปีจังไม่ผม50แล้วนี่
ได้ใช้แน่นอน
โอ้โหพี่น้องเอ้ยพี่น้องฝาก
จะขาย
เนาะเด็กน้อยใหม่ๆ
จะขายให้ครูชาญก่อนเลย
ใช่เลยครับ
มารับซื้อเลย
ครับโอ้สุดยอด
เพราะฉะนั้นเสียดายพี่จ๋า
ครับ
จะได้
สมัยเรามันยังมีกฎหมายห้ามแล้วเทคโนโลยีมันไม่เชื่อถึงไม่มีการออกสื่อ YouTube อย่างนี้
ครับ
ครับ
ครับอ๋อ
เราเลยไม่รู้
ครับใช่ใช่ใช่
โอ้แต่ก่อนเนี้ยแบบยังไงนะ อะไรเทคโนโลยีมันไม่เจริญโทรศัพท์ก็ไม่มีหนังสือแทบจะอ่านก็หายาก
ครับ
อ่าครับ
ครับครับครับ
ผมก็เลยเสียดายโอ้ถ้ายังอายุน้อยกว่าครูปอนี่ผมปลูกไปแล้ว
ถือว่าครูปอได้ดวงดีแล้ว
ดวงดีนะครับ
ครูปอจะกลับไปปลูกต้นไม้ไหมนี่
กลับไปปลูกครับอยู่
มั่นใจหรือเปล่านี่
มั่นใจครับมั่นใจ
100%
100%แน่นอนครับ
55 ปีอาจารย์ปอรวยแน่นอนโอ้โห
ครับ
ผมมีแผนไว้แล้ว
ตายแล้ว
ครูปอยังมีกี่ล้านถ้าตีง่ายๆถ้าต้นละแสนพี่จ๋าปลูก10 ต้น1
เออ
ล้าน
โอ้โห
ปลูก10 ต้น1 ล้านถ้าครูปออยากมี สัก10 ล้าน
ครับ
10 ล้านก็ปลูก
100 ต้นได้ไหม
100 ต้น
100 ต้น
100 ต้นได้10 ล้านโอ้ร้อย
รวยเลย อิจฉาอิจฉา
ไอ 100 ต้นไม่เยอะนะพี่จ๋า
อ่ะ ครับไม่เยอะ
ปกติถ้าปลูกแบบสบายๆวันละต้น
ครับใบละต้น
ครับ
วันละต้นร้อยโอ้ปกติต้นขยุงมันปลูกง่ายไม้ป่าเนาะพี่จ๋ามันไม่ต้อง
ปลูกโหง่ายมากไม่ต้องดูแลแล้วครับปลูกทิ้งไว้ครับ
ปรับปรุงอะไรมากขุดดินปั๊บถม
ผม
ใส่
ครับ
รดน้ำนิดหน่อยมันโตแล้วมันไม่เหมือนทุเรียนนะ
ครับใช่ใช่ใช่
ปลูกไงเพราะว่าปลูกคนเดียวเนี่ย
อ่า
20 ต้นสบาย
ครับ
สบายครับ
สบายเหงื่อยังไม่ออกเพราะฉะนั้น
เหงื่อไม่ออก
ถ้าตีต่ำๆต้นละแสนนะครับอยากมีเงิน10 ล้านปลูก100 ต้นไม่เยอะนะครับ
ครับ
แล้วอาจารย์ผมขอถามหน่อยทำไมคนเขาถึงไม่ปลูกกันผมไม่เข้าใจอาจารย์
พูด
ทำไมเขาไม่ปลูกไม้กันผมไม่เข้าใจ
ไม่ปลูกเพราะว่ามันยังไม่มีคนทำให้เห็น
อืม
พอเราไม่มีคนทำให้เห็นแล้วก็เข้าไปสัมผัสคนที่มีการซื้อขายต้นขยุง
อืม อืม
เราก็ไม่รู้อ่ะพี่จ๋าเหมือนกับวง
นะครับ
เหมือนกับในวงการที่แต่ก่อนเนาะ
ครับ
ถ้าเรื่องศรีสะเกษเราทุเรียนยังไม่มายางพาราไม่มาแต่ก่อน
ใช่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 ครับเออนี่แหละครับ
ใครเอายางพาราทุเรียนมาปลูกเขาว่าผีบ้า
พี่บ้านะครับใช่เ
โอ้ย
ในจังหวัด
พ่ออะไร
ดี๋ยวนี้เป็นยังไงเดี๋ยวนี้เป็นยังไง
ศรีสะเกษ
โอ้ยเดี๋ยวนี้
โอ้โห
มีกับทุกพื้นที่
ไม่บ้าแล้วพ่อ
ดินทรายอาจารย์มหาแดงก็ยังปลูกเป็นจ่า
แล้ว
ปลูกไป
ไผ่ทุ่งนาพาฝันก็ได้กินแล้วทุเรียน
ก็ยาก นั่นเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ครับ เออ
มันยังไม่มีผู้ทำให้ดู
ครับใช่ใช่ใช่
ไอโซนเรายังไม่มีผู้ทำให้ดูแล้วก็เข้าไปสัมผัสมันก็เลยไม่รู้ว่า
อืม
มันจะได้ไหม
อืม ครับครับครับ
แต่ถ้ามีเราเห็นผู้คนที่เขาเหมือนผมเนี่ยญาติผมขายไปแล้วนี่150,000เนี่ย
อืม ต้น 150,000
ผมเห็นต้นเดียว
โอ้โหพี่น้อง
ต้นนี้ไม่ได้ปลูกด้วยพี่จามมันขึ้นเอง
เกิด
ขุดสระแล้วไม่รู้ว่านกมันคาบมายังไง
ครับ เออ
มันขึ้นเองไปสอบถามแกว่าแกได้ปลูกไว้ไหมแกว่าไม่ได้ปลูก
นี่ ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยาก ฝากในเรื่องบำนาญประชาชนหรือบำนาญเกษตรกรเพราะว่ายังไงพี่จ๋า
บำนาญประชาชนครับผม
เราจะไปหวังว่าเลี้ยงลูกไปแล้วโตขึ้นแล้วลูกจะเลี้ยงตอบโอ้อันนั้นไม่ใช่แล้วพี่จ๋าเอ้ยหายากมาก
หายากครับหายากไม่มีแล้วครับไม่มีอย่าไปหวังลูกพึ่งลูก
ร้อย คนจะมีหนึ่งคนโอ้ยากมาก
ครับไม่มี นี่ครับนั้นอาจารย์ถึงจะฝากเลยใช่ไหมครับเอาฝากเลยครับฝากเลยนะครับ
ฝากก็คือ
ครับผม
ปกตินะครับข้าราชการนะครับถ้ารับราชการถึงอายุ25 ปีเขาก็มีบำนาญสามารถที่จะ เลี้ยงชีพนะครับจนกระทั่งตลอดชีวิตแต่ประชาชนเราถ้า ถ้าไม่ได้อยู่ในระบบราชการถ้าเราไม่สร้างบำนาญเองนะครับลำบากนะพี่จ่า
ครับผม
ลำบาก
ลำบากเราจะเอาตังค์
นั่น
ถ้าเราไม่ลูกหลานไม่เลี้ยงเราจะเอาตังค์ที่ไหนมาเสียค่าไฟเราจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อข้าวซื้ออาหาร
ถูกต้องครับ ครับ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 
ใช่ไหมพี่จ่า
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็เลยฝากในเรื่องเกี่ยวกับบำนาญประชาชนนะครับเราช่วงที่เราแข็งแรงนะครับเราสร้างบำนาญโดยการปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ใครเริ่มได้เร็วนะครับคนนั้นจะมีความมั่นคงเร็วนะครับใครเริ่มช้าคนนั้นก็
ครับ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 
มีความ มั่นคงช้าเพราะฉะนั้นก็เลย
ครับ
ฝากในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องบำนาญ
บำนาญครับผม
ประชาชนหรือบำนาญ เกษตรกรนะครับวันนี้ก็ฝากความรู้ในเรื่องสร้างความมั่นคงในชีวิตนะครับเพราะว่าคนเราเกิดมาก็ต้องแก่เจ็บตายใช่ไหมพี่จ๋า
ครับ ถูกต้องครับ
ช่วงที่เราแข็งแรงนี้ไม่เป็นไรเราทำงานหาเงินได้แต่ในช่วงขณะที่เราอายุมากขึ้นแล้วเราไม่สามารถทำงานได้ลูกหลาน
ครับ ครับ
ไม่สามารถที่จะมีเงินส่งเราได้
ถูกต้องครับ
เพราะว่าตัวเองลูกหลานก็จะยังเลี้ยงดูตัวเองไม่รอดเพราะฉะนั้นขอให้ลูกนะครับดูแลตัวเองได้นะครับ
ไม่รอดครับผม ครับผม
เราก็สร้าง บำนาญประชาชนตั้งแต่วันนี้โดยการปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้
ตั้งแต่
ต้นไม้
ครับผม
วันนี้นะครับก็วัน
นะครับ
ครับผม
นี้ฝากในเรื่องเสวนาในเรื่องเกี่ยวกับบำนาญประชาชนหรือบำนาญเกษตรกรไว้เพียงแค่นี้นะครับก็มีพี่จ่าฝากอะไรไหมครับ
ประชาชน ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจ่าไหวทุ่งนาพาฝันก็จะนำคลิปนี้ไปเป็นสื่อกลางเพื่อที่จะนะครับถึงแม้ว่าพี่น้องเราเปิดดูแล้วจะดูจบไม่จบนะครับมีสัก100 คนดูจบสัก1 คนจ่าไหวก็ยินดีและมีความสุขที่สุดนะครับถือว่าได้สร้างอานิสงส์ได้สร้างบุญสำหรับครั้งนี้ผมนะครับจ่าไหวทุ่งนาพาฝันก็ขอขอบคุณท่านบัณฑิตนะครับทั้งสองท่านที่มานะครับ
ก่อ
ที่มาให้ความรู้แก่ประชาชนและพี่น้องของเราที่ FC จ่าไหวหรือว่านะครับผู้ที่เปิดดูคลิปนี้ถ้าใครดูจบถือว่ามีบุญและมีโอกาสนะครับก็ ขอบคุณอาจารย์ไว้อีกครั้งหนึ่งที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ
บำนาญ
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 ประชาชนครับผมคลิปนี้ก็จะอำลาไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับจ่าไหวทุ่งนาพาฝันสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับเลยสวัสดีครับ
ประชาชน ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม โอเค